ประโยคแรกในข้อเจ็ดที่บอกว่าอย่าหลงเลยครับท่านจะหลอกลวงหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าผู้ใดหว่านอะไรไปก็จะเกี่ยวเก็บสิ่งนั้น และข้อแปดบอกว่าผู้ที่หว่านในแย่งเนื้อหนังก็ก็จะเกี่ยวเก็บความเปื่อยเน่า แต่ผู้ที่หว่านในแย่งพระวิญญาณก็จะเกี่ยวเก็บชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น ตอนนี้นะครับสำหรับผมเองครับ ผมก็ได้อย่างที่ผมบอกผมได้รับ คำที่พี่อำนาจเทศในวันที่นะครับ แล้วก็ทำให้ผมได้มานั่งใคร่ครวญแล้วก็มาอ่าน ตอนนี้ผมได้อ่านตอนนี้แล้วผมก็ทำให้ผมได้คิดถึงชีวิตครับอย่างที่ผมเคยเป็นพยานนะว่าเมื่อก่อนครับชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในทางพระเจ้านะครับและชีวิตที่ไม่มีความปรารถนาในในจิตวิญญาณนะครับ เพราะ ผมเองนะครับประสบการณ์ผมผมเข้าใจผิดครับ เข้าใจผิดใน ในถ้อยคำของพระองค์ครับ อย่าหลงเลยท่านจะหลงพระเจ้าไม่ได้แต่ว่าอย่างที่ชีวิตของเรานะครับในชีวิตของผมเมื่อก่อน การที่เราหว่านนะครับ ความเข้าใจของผมในการหว่าน ถ้าเราหว่านในเนื้อหนัง ผมก็เข้าใจว่าในการหว่านเนื้อหนังนั้นก็คือว่ามีมี แต่ความปรารถนาในเนื้อหนังความปรารถนาความอยากได้อยากมีในเนื้อหนัง แล้วก็เราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เป็นของเนื้อหนังครับ นั่นก็ก็ทำให้ผมเข้าใจผิดนะครับ และผมก็เลย เอ่อ กลับมานั่งใคร่ครวญนะครับ และตอนนี้ครับและเมื่อผมได้มานั่งใคร่ครวญแล้วก็จับบทเรียนนี้ที่เราเข้าใจผิดครับ และผมก็อธิษฐานขอแล้วผมก็ขอบคุณพระเจ้าในการเปิดเผยผมก็ได้เข้าใจตีความหมายออกมา คือผมได้เข้าใจว่าในการหว่าน ในตอนนี้นะครับ แล้วผมก็ เมื่อผมใคร่ครวญนะครับ ผมก็ได้รับคำตอบก็คือว่า ทำให้ผมได้เกิดคำถามว่าชีวิตในประจำวันครับ ชีวิตในประจำวันที่เราหว่านออกไปชีวิตที่ออกมาจากสิ่งที่ออกมาจากชีวิตเรานะครับ ในประจำวัน ว่า สิ่งที่ออกไปนั้น มันจะเอ่อให้น้ำหนักไปทางฝ่ายเนื้อหนังหรือว่าฝ่ายจิตวิญญาณมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อผมนั่งมานั่งใคร่ครวญนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาผมก็เออยอมรับนะครับว่า เมื่อก่อนนั้นสิ่งที่ออกจากชีวิตของเราครับ เราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนแต่ว่าสิ่งที่ออกมาจากชีวิตเราจะไปน้ำหนักไปทางฝ่ายเนื้อหนังมากกว่าความปรารถนาในฝ่ายเนื้อหนังมากกว่า และทำให้เราแบบ และทำให้เราแบบดำเนินไม่มีกำลังนะครับ และในทำให้ชีวิตของเรานะครับ ที่เราดำเนินในชีวิตเป็นคริสเตียน เราเป็นคริสเตียนที่แบบ ไม่มี ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชนะครับ แล้วก็ไม่มีกำลังนะครับ ไม่มีกำลังที่จะจะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่เราเจออยู่นะครับ หรือว่าในในคริสตจักรหรือว่าในในครอบครัวแบบนี้ครับ ก็คือว่า คือเราไม่มีกำลังนะครับ แต่เราไม่มีกำลังที่จะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆได้ เพราะว่า เราไม่ได้เอ่อเราไม่ได้เอ่อเข้าใจในการหว่านตรงนี้ว่าเราเข้าใจว่าในการหว่านในเนื้อหนังนั้นก็เฉพาะการที่จะแสวงหาแต่เนื้อหนังครับ ความปรารถนาของเนื้อหนังครับและเราก็มีน้ำหนักไปทางฝ่ายเนื้อหนังมากกว่าในความปรารถนาครับ แล้ว แล้วผมก็มาใคร่ครวญแล้วผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมผมต้องมาเอ่อเผชิญกับสถานการณ์ในชีวิตแบบนี้นะครับแล้วทำให้ผมได้เข้าใจว่าสิ่งที่ผมได้เก็บเอ่อได้เกี่ยวเก็บก็คือความเปื่อยเปื่อยเน่าก็คือความอนิจจังครับ เพราะว่าผมก็ ฝักใฝ่ผมก็ปรารถนาในไปที่ที่ผมคิดว่าสิ่งนี้ถูกทางนี้ถูกครับแล้วผมก็หมกมุ่นอยู่กับในเนื้อหนัง โดยที่ ฝ่ายจิตวิญญาณเราไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับแต่ว่าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีความมั่นใจว่าเรารับบัพติศมาแล้วครับเป็นคริสเตียนแล้วแล้วก็ ทำอะไรต่างๆเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเราทำเหมือนเด็กคริสเตียนเราทำแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วในฝ่ายจิตวิญญาณเราเราไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับ ถ้อยคำของพระเจ้าครับก็เหมือนกับอิสราเอลครับชาวยิวที่มีเครื่องสัตวบูชา ไม่ไม่มีเครื่องสัตวบูชาแต่ว่าไม่มีความกลับใจมีเครื่องสันติบูชาแต่ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วก็มี เครื่องเผาบูชาแต่ไม่มีการยอมถวายตัวกับพระเจ้าแล้วผมก็มาใคร่ครวญตอนนี้แล้วก็มา เปรียบเทียบกับชีวิตของผมเองก็เป็นแบบนั้นครับก็คือว่าเราก็หลงครับเราหลงไป เราเข้าใจว่า เข้าใจว่าเรา มีชีวิตรู้จักพระวจนะเราอ่านได้เราสามารถแบ่งปันได้แล้วก็เราก็สามารถที่จะอธิษฐานได้ด้วยแล้วก็มีชีวิตเหมือนมันเหมือนกับว่าเราเราเป็นชนชาติ ของพระเจ้าแบบสมบูรณ์แล้วแบบนี้แต่ว่าแท้ที่จริงแล้วลึกในชีวิตจิตวิญญาณเราไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ทำให้เราแบบ ทำให้ผมแบบเออ ไม่แปลกใจที่ต้อง เกี่ยวเก็บกับความเปื่อยเน่าครับความอนิจจัง และตอนนี้นะครับ ผู้ที่วันในแย่เนื้อหนังของตนนะครับแล้วก็ผมก็ได้ คิดว่านะครับผมก็เชื่อว่าในการหว่านตอนนี้ก็คือถ้าชีวิตที่ออกมาจาก สิ่งที่ออกมาจากชีวิตของเราลึกๆในใจออกมา เป็นสิ่งที่ เป็นพยานให้กับพระองค์ออกมาในในความสัตย์ซื่อในความเชื่อฟังในการที่ ดำเนินกับพระวจนะของพระเจ้าครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นพระพรครับ ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราสำแดงชีวิตออกมาครับสำแดงชีวิตออกมาในการดำเนินชีวิตนอกนอกนอกที่จักรหรือว่านอกที่ประชุม ที่ไม่ไม่สอดคล้องกับใน ในถ้อยคำของพระองค์ครับ ก็จะทำให้เราแบบแบบ ไม่มีหวังนะครับแล้วก็เราทำให้เราแบบจะเก็บเกี่ยวนะครับความเปื่อยเน่าความเปื่อยเน่านะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือผมก็ได้ ได้ได้ผลมาแล้วผมก็ได้เอามาแยกออกมาก็คือว่าในการหว่านในเนื้อหนังนั้น เราก็ดูแล้วว่า ผลสุดท้ายครับ สิ่งที่เราจะเก็บเกี่ยวก็คือความเปื่อยเน่าครับแต่ผู้ที่หว่านในพระวิญญาณก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์ใน กับพระวิญญาณนั้นครับ เพราะฉะนั้นสองตอนนี้นะครับก็เมื่อผมใคร่ครวญแล้วก็ผมก็ได้ ทบทวนกับบทเรียนที่ผมก็ได้เรียนมา ก็คือทำให้ผมได้คิด ชีวิตในพระวิญญาณครับ ถ้าเราบอกว่าเราหว่านในพระวิญญาณนะครับ เราก็จะเกี่ยวเก็บชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น